เช้าของอีกวันหนึ่งเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ได้มีคนในตระกูลฉู่มาที่หน้าบ้านของฉู่เฟิง ตอนนี้ทุกคนก็อธิบายให้ฉู่เฟิงฟังว่าฉู่เฟิงนั้นต้องมีพันธมิตร และจะต้องมาเข้าร่วมกับพันธมิตรฉู่เพื่อเป็นเสาหลักของตระกูล เป็นหน้าเป็นตาให้กับพันธมิตร พอฉู่เฟิงได้ยินแบบนั้นเขาก็ไม่สนใจ เห็นว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ เขายังต้องไปเข้าร่วมการตามล่ายาจิตวิญญาณไม่มีเวลามาทำเรื่องอะไรแบบนั้น แต่พอฉู่เฟิงเปิดประตูออกไปก็เจอกับศิษย์นิกายชิงหลงมากมายที่มาคอยชักชวนเขาเข้าร่วมพันธมิตรด้วย ขนาดผู้หญิงก็ยังต้องการฉู่เฟิงเข้าร่วมด้วยเลย แต่จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาว่า ตอนนี้ฉู่เฟิงกำลังเข้าร่วมกับพันธมิตรปีกของเราแล้ว เสียงนั้นก็มาจากชายแฝดสองคน คนซ้ายชื่อไปหลง อีกคนชื่อไปโฮ ตอนนี้สองคนนั้นก็ได้อธิบายว่าตอนนี้ผู้นำพันธมิตรคนใหม่ขึ้นแทนผู้อาวุโสซูโหลคือซูเหมย ตอนนี้ซูเหมยต้องการให้ฉู่เฟิงเข้าร่วมพันธมิตรด้วย ฉู่เฟิงพอได้ยินแบบนั้นก็ทำหน้าเบื่อๆเซ็งๆ ไปหลงก็เดินมาเช็คฉู่เฟิงแล้วก็บอกว่าฉู่เฟิงนั้นโชคดีมาก ก่อนที่จะพูดอะไรมากกว่านั้นฉู่เฟิงก็ได้แหวกทางและเดินหนีไป แล้วก็บ่นว่าซูเหมยซูโหลอะไรข้าไม่สนใจหรอกนะ ทั้งสองพอได้ยินแบบนั้นก็ทำหน้าตาอึ้งไปเลย ตอนนี้ภาพก็ตัดมาที่ที่พักของกงลู่หยุน กงลู่หยุนก็ได้บ่นออกมาว่า แม้แต่พันธมิตรปีกก็ไม่สามารถดึงตัวฉู่เฟิงเข้าร่วมได้อย่างนั้นหรอ ฉู่เฟิงช่างน่าสนใจจริงๆ แล้วภาพก็ตัดมาที่ภูเขาหลิงเหยา ภูเขาลูกนี้มีสมุนไพรทางจิตวิญญาณจำนวนมาก จะได้มาหรือไม่นั้นก็ขึ้นกับความสามารถของแต่ละคน ขณะนั้นก็ได้มีคนหนึ่งที่มีท่าทีที่ไม่พอใจฉู่เฟิงมาก ผู้หญิงคนนี้ชื่อซูเหมย ฉู่เฟิงก็ไม่เข้าใจว่าไปทำอะไรให้ซูเหมยไม่พอใจ หลังจากนั้นทุกคนก็ได้เข้าไปล่าสมุนไพร ภายในป่านั้นดูวังเวงเงียบสงบ เดินไปได้สักพักฉู่เจิงก็ได้ไปเจอกับย่าวิญญาณ ตอนนี้ย่าวิญญาณก็ตกใจแล้วรีบมุดดินหนีไป ทุกคนก็รีบตามไปจับ ขณะที่ฉู่เฟิงกำลังจะวิ่งตามไป เสียงปริศนาก็ดังขึ้นมาว่า ถ้าเกิดตามคนพวกนั้นไปก็ไม่มีทางที่จะได้รางวัลใหญ่หรอก ฉู่เฟิงก็ได้ถามเสียงนั้นกลับไปว่าข้าควรจะไปที่ไหน เสียงนั้นก็บอกให้ไปพื้นที่ต้องห้าม ฉู่เฟิงก็เถียงไปว่าพื้นที่นั้นผู้อาวุโสซูโหลเตือนว่าไม่ให้เข้าไป เสียงนั้นก็ตอบฉู่เฟิงกลับมาว่าฉู่เฟิงนั้นไม่ใช่คนธรรมดา ไม่ต้องไปฟังกฎอะไรแบบนั้นหรอก สรุปแล้วฉู่เฟิงก็ตั้งการจะเสี่ยงดูก็ได้เข้าไปในพื้นที่ต้องห้าม แต่ในขณะที่ฉู่เฟิงกำลังจะไปนั้นซูเหมยก็ได้แอบดูอยู่ห่างๆ ซูเหมยก็ได้บ่นว่าคนอะไรคุยคนเดียวทำตัวแปลกชะมัดเลย กล้าที่จะเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามอย่างนั้นหรอ ข้าจะไปลากเจ้าออกมาเอง ตัดภาพมาที่ฉู่เฟิงพื้นที่รอบข้างฉู่เฟิงนั้นมีแต่หมอกเต็มไปหมด ฉู่เฟิงก็ได้ถามชื่อของเสียงปริศนาว่าเขาชื่ออะไร เสียงนั้นก็ตอบกลับมาว่าให้เรียกข้าว่าราชินีผู้ยิ่งใหญ่ระหว่างนั้นฉู่เฟิงก็ได้ถามถึงสิ่งที่อยู่ในจุดตันเถียนของเขาว่ามันคืออะไรกันแน่ ราชินีผู้ยิ่งใหญ่ก็ตอบกลับมาว่ามันคือสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์9สี ฉู่เฟิงผ่านการประเมินของสายฟ้าจึงทำให้ผ่านระดับหลิงวูได้ถึง5ระดับ เอาชนะสัตว์สายฟ้ามันจึงเกิดการตื่นของสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ ฉู่เฟิงก็ถามกลับไปอีกว่าแน่ใจหรอที่มันมาอยู่ในตัวของเขา ราชินีก็บอกว่าใช่ บางทีฉู่เฟิงอาจจะมีสายเลือดแห่งสวรรค์ก็เป็นได้ที่อยู่เขตบนอันยิ่งใหญ่ฉู่เฟิงพอได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งงงเขตบนคืออะไรกันแน่ ราชินีก็อธิบายว่าสถานที่ที่เขาอยู่ตอนนี้ก็เหมือนกับพื้นที่รกร้าง ชิงโจวก็เหมือนกับเมืองเล็กๆ รวมไปถึงอาณาจักรทั้ง9ด้วย ทั้งหมดนั้นอยู่เขตล่างทั้งหมด เป็นพวกที่มีศิลปะการต่อสู้ที่ถือว่าต่ำที่สุดในโลกของศิลปะการต่อสู้เลยก็ว่าได้ ตอนนี้ราชินีก็สงสัยว่าฉู่เฟิงมาจากเขตบนหรือเปล่า ฉู่เฟิงก็สงสัยว่าถ้าเกิดเขาอยู่เขตบนแล้วทำไมเขาถึงมาอยู่เขตล่างได้ล่ะ ราชินีก็ตอบไม่ได้ ฉู่เฟิงจึงถามไปว่าแล้วทำไมราชินีถึงมาอยู่ในตัวของเขาได้ ราชินีก็เหนื่อยที่จะตอบ เพราะพลังยุทธของนางตอนนี้ต่ำเกินไปที่จะหาคำตอบได้ หลังจากนั้นราชินีก็ได้ตัดการสื่อสารกับฉู่เฟิง พอฉู่เฟิงดูรอบๆก็ได้รู้ว่ารอบข้างเขามีแต่โครงกระดูก แต่แล้วเขาก็มองไปเห็นหญ้าวิญญาณ พอมองดีๆหญ้าวิญญาณก็มีเยอะพอสมควรเลย แต่แล้วซูเหมยก็ได้โผล่มาและถามฉู่เฟิงว่าที่นี่คือพื้นที่ต้องห้าม ทำไมถึงยังเข้ามาที่นี่อีก ฉู่เฟิงก็ตอบกลับไปว่าเจ้าก็เข้ามานี่ หรือว่าเจ้าตามข้ามา เจ้าต้องการอะไรกันแน่ ซูเหมยก็ได้ตอบว่าฉู่เฟิงว่าเจ้ามันคนหยิ่งผยอง ข้าอยากรู้นักว่าเจ้ามีความสามารถอะไรถึงได้ปฏิเสธพันธมิตรปีกของข้า พอฉู่เฟิงได้ยินแบบนั้นก็เหมือนจะนึกอะไรขึ้นได้และถามชื่อของนางไป ซูเหมยก็ได้บอกชื่อของนางพร้อมกับเข้าโจมตี แต่ไม่สามารถโจมตีฉู่เฟิงได้เลย ฉู่เฟิงก็เอาแต่หลบการโจมตีแล้วก็ถามเหตุผลว่าทำไมนางถึงโจมตีเขา หลังจากผ่านไประยะหนึ่งฉู่เฟิงก็ได้เห็นหมอกสีเขียวขึ้นข้างหลังซูเหมย จึงสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่ ซูเหมยก็บ่นว่าฉู่เฟิงนั้นบ้าไปแล้ว คุยกับใครก็ไม่รู้ ฉู่เฟิงก็พยายามอธิบายว่าเขาอยู่ข้างหลังซูเหมย ซูเหมยก็พยายามมองแต่มองเท่าไหร่ก็ไม่เห็น ตอนนี้ชายชราก็กำลังจะจัดการซูเหมย ฉู่เฟิงเห็นแบบนั้นก็รีบกระโดดเข้าไปช่วย ชายชราเห็นแบบนั้นก็ถามฉู่เฟิงด้วยความแปลกใจว่านางต้องการจะฆ่าเจ้า แต่เจ้ากลับช่วยนาง ช่างน่าสนใจจริงๆ แต่แล้วฉู่เฟิงก็ได้ระเบิดพลังจนพลังชั่วร้ายหายไปจนหมด ในขณะที่ทั้งคู่สลบอยู่นั้นชายชราก็ได้ช่วยเปิดจุดชีพจรให้ฉู่เฟิง แล้วก็ได้นำหญ้าวิญญาณมาหลอมรวมเข้ากับร่างกายให้กับฉู่เฟิง ก่อนจะพูดว่าในที่สุดข้าก็ได้เจอสักที หลังจากที่รอมานานกว่าพันปี ผู้ที่มีพรสวรรค์ด้านพลังจิต เจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังแน่นอน ในขณะนี้พระอาทิตย์กำลังตกดิน ทุกคนก็เริ่มออกจากภูเขาหลิงเหยา ทุกคนที่ออกมาก็ได้หอบเอาหญ้าวิญญาณไปได้พอสมควรเลย แต่ในขณะนี้สองคนนี้ก็ยังสลบอยู่ ฉู่เฟิงก็เป็นคนฟื้นก่อน แล้วก็ได้ดูที่ฝ่ามือของเขา เขารู้สึกว่าพลังที่ฝ่ามือมันแปลกๆ ในขณะนี้ฉู่เฟิงก็ได้อุ้มซูเหมยที่ยังสลบอยู่ออกมาจากภูเขา ซูโหลที่เห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปรับทั้งสอง ซูโหลก็ได้ถามฉู่เฟิงว่าเกิดอะไรขึ้น ฉู่เฟิงก็บอกกลับไปว่าซูเหมยถูกวางยาพิษในสายหมอก ซูโหลจึงถามอีกว่าทั้งคู่เข้าไปในสุสานหมื่นอัฐิอย่างนั้นหรอ ฉู่เฟิงจึงถามซูโหลว่าเคยเข้าไปอย่างนั้นหรือ ซูโหลก็ตอบว่าไม่ แต่นางรู้เคยมีผู้คนเข้าไปแต่ไม่มีใครรอดออกมา มีแต่ฉู่เฟิงคนแรกเท่านั้น ซูโหลก็ถามฉู่เฟิงต่อว่าฉู่เฟิงเห็นอะไรข้างในบ้าง ฉู่เฟิงก็บอกไปว่าเขาไม่เห็นอะไรเลย หมอกหนามาก ตอนนี้ซูโหลก็ได้สงสัยว่าฉู่เฟิงนั้นน่าจะมีพลังจิต ในขณะนี้ฉู่เฟิงกำลังกลับที่พักของเขาก็ได้เห็นคนกำลังมุงอยู่ที่ที่พักของเขา เขาจึงเข้าไปถามว่ามีเรื่องอะไร ฉู่เว่ยก็ได้วิ่งเข้ามาแล้วบอกว่าตระกูลของเรากำลังจะถูกกวาดล้าง ทุกคนได้รับจดหมายจากทางบ้านให้กลับไปต่อสู้กับศัตรูตอนนี้มีเพียงฉู่หยานกับปู่ของฉู่เฟิงเท่านั้นที่อยู่หมู่บ้าน ตอนนี้ฉู่เย่ก็ได้นำจดหมายที่ส่งมาโดยฉู่หยานให้ฉู่เฟิง เนื้อความข้างในนั้นเขียนว่าเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้น ที่นี่พ่อจัดการได้ สนใจแค่เรื่องการฝึกฝนก็พอแล้ว เจ้าไม่ต้องกลับมาที่บ้านนะ ฉู่เฟิงพออ่านข้อความเสร็จแล้วก็ตัดสินใจกลับบ้านทันที เป็นเวลาหลายพันปีที่พึ่งพาเมืองแห่งขุนเขา ทั้งหมดอยู่ในขอบเขตของอิทธิพลของเมืองฉู่และตระกูลฉู่ เบื้องหลังคือเมืองซวนหวู่ ไม่กี่ปีสถานการณ์ของเมืองฉู่อ่อนแอ เมืองซวนหวู่ค่อนข้างกระสับกระส่ายเริ่มลุกล้ำเข้ามาในเขตของเมืองฉู่ มีเพียงตระกูลฉู่เท่านั้นที่ต้องเผชิญหน้ากับเมืองซวนหวู่ ตอนนี้ก็ได้มีการต่อสู้ที่ลานประลอง ดูเหมือนว่าคนของตระกูลฉู่จะต่อสู้กับคนของเมืองซวนหวู่ สู้กันได้สักพัก คนตระกูลฉู่ก็ได้พ่ายแพ้ ชายร่างใหญ่ชื่อเทียนยี่ หลังจากที่ตกลงกันไม่ลงตัวเทียนยี่ก็ได้จัดการกับคนตระกูลฉู่ไป ตอนนี้ทำให้ฉู่หยานไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงได้ขึ้นไปบนเวทีเพื่อต่อสู้กับเทียนยี่ แต่ในขณะที่ทั้งสองกำลังจะสู้กันฉู่เฟิงก็ได้วิ่งเข้ามาด้วยความเร็ว แล้วเขากระโดดเตะเทียนยี่ไปหนึ่งดอก คนรอบข้างที่เห็นก็ไม่เชื่อสายตาเพราะฉู่เฟิงที่เขารู้จักเป็นเพียงขยะของตระกูลก็เท่านั้น ตอนนี้ฉู่เฟิงก็ได้เข้ามาคำนับฉู่หยาน และจะไปสู้กับเทียนยี่ต่อ ตอนนี้ทั้งสองก็ได้มายืนจ้องหน้ากัน เทียนยี่เป็นฝ่ายเข้าโจมตีก่อน แต่แล้วฉู่เฟิงก็หลบได้ แล้วก็ได้จัดการเทียนยี่ได้อยู่หมัด ทุกคนที่อยู่รอบข้างทำได้เพียงยืนอึ้งเท่านั้น ไม่มีใครอยากจะเชื่อสายตาเลย แต่แล้วพ่อของเทียนยี่ก็ยอมรับไม่ได้ ฉู่เฟิงก็ได้ท้าให้เขาเข้ามาสู้เพื่อแก้แค้นก็ได้นะ พอพูดจบพ่อของเทียนยี่ก็ได้กระโดดเข้ามาเพื่อที่จะโจมตี แต่ก็โดนฉู่เฟิงเตะแค่ทีเดียวกระเด็นไปติดรูปปั้น ก่อนจบฉู่เฟิงก็ได้พูดว่าใครที่คิดจะรังแกครอบครัวของข้าจะต้องข้ามศพข้าฉู่เฟิงไปก่อน